ผญาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบาน มวลซืน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมครูเวียงวรเชษฐ์ครับ
ผมอดิศรเพียงเกตครับท่านผู้ชมครับ ในรายการผญาภาษิตสะกิดใจ สถานีโทรทัศน์ทีวี24 สถานีประชาชน หลังข่าวเที่ยงประมาณบ่ายโมง จันทร์ถึงศุกร์ขันมีเวลาว่างกสิมารีไว้
ทุกเมื่อ บ่มี
ให้เบิ่งอีก
บ่มีฝนมีแรง
บ่มีฝนมีแรง
บ่มีท่วม
หาหน้าที่ตอนละหาหน้าที่
ครับผม
จัดผญาคือปรัชญาคำคมคำสั่งสอนคำคล้องจองกัน
อืม
ให้ลูกให้หลานให้สังคมได้คิด
ในมือนี้ก็ยังอิงของลาวแท้ๆอยู่เด้
ครับ
ของสปปลาว
ครับ สุภาษิตสอนใจในอินทิยานสอนลูกของดรท่องคำอ่อนมณีสอนครับ
อืม อืม
ของพี่น้องนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่นักปราชญ์นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ดรทองคำครับ ของสปปลาวขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อบ่ทันได้ขออนุญาต แต่ว่าบ่ได้เอาไปใส่ดอกเอามาเผยแพร่ซื่อๆ
อ่า
ครับ
ให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชน
ครับ
สอนลูกสอนหลาน สอนผู้ทั้งผู้เฒ่า สอนทั้งผู้หนุ่มสอนทั้งผู้สาว สอนทั้งเด็กเล็กเด็กน้อย
ครับ
สอนเบิดส่วนสุแนว
เดี๋ยวนี้เขายังจัดรายการอยู่ที่ไอยะปุระ
ไอยะปุระ
แอนสปาอยู่เกาะสร้าง
ครับ ก่อสร้างงาม
บรรยากาศงามแท้ๆครับ
งามแท้ๆ
งามแท้ๆผมเขียนกรไว้สี่บรรทัดครับ
ครับผม
ภาษาอังกฤษของเพิ่นว่าว่าไว้ว่า your private natural paradise
อืม
หมายก็ว่าเป็นสวรรค์ธรรมชาติส่วนตัวของท่านมันจะไป
อืม
สวรรค์ของธรรมชาติเลย
ครับ ผู้ใดบ่ทันมาเที่ยวมาซะ
คุณ ป่ะครับ ผมเขียนบรรทัดไว้ไปสี่บรรทัดครับ your private natural paradise ใครได้ไปได้เห็นเป็นสุขสันต์ ไอยะปุระที่เกาะช้างต่างจำนัน คือทะเลสวรรค์ธรรมชาติพิราชเอ่ยโอ
โม้
ครับ อันนี้ก็ฝากให้เสียพรชัยครับเป็นจะเป็นเจ้าของเป็นบริการสถานีโทรทัศน์ทีวียิบซีเฮา
อัศจรรย์ ครับ ครับผม
ครับมื้อนี้ขอเสนอผญาคำว่าอันหนึ่งพอหากจุติแล้วมรณาลดสัว
คุณพ่อเลี้ยงแต่น้อยให้ย่อขึ้นใส่หัว
คุณ ครับหมายความว่า
พูนน่ะ พอตายแล้ว
ลูกนี่ ลูกที่เกิดมาแล้วเนี่ย
พอตายแล้วลูกเกิดเกิดขึ้นมาแล้ว
ลูกพ่อเฮ็ดเห็นพ่อแม่ให้ลูกเกิดมาแล้วพ่อตายไปแล้ววันนี้ คุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงมานี่ ให้ลูกเต้าย่อขึ้นใส่หัว
ย่อขึ้นใส่หัว
แม้นสิมีชีวิตหรือว่าตายไปแล้วต้องยก คุณพ่อคุณแม่ไว้เหนือหัวผู้นั้นที่เจริญรุ่งเรื่อง
ยกย่อง ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับ
สิร่ำสิรวย มีศีลธรรม อันดีงามสิร่ำสิรวย ยกขึ้นใส่หัว เขาเอิ้นว่ายกใส่เหนือหัว
ครับ
อืมอย่าปล่อยพ่อปล่อยแม่บ้านเฮาอะอย่าด่าพ่อด่าแม่มันสิบาปเป็นกรรม
ผู้ลง ก็เป็นย่ำเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นก็บ่ได้ขึ้นหยังหลายเด้ขอเงินแม่แม่บ่ให้
ตายเลย
ต้องเทื่อจิตีหดแม่ก็มี
เออ
ตีหดพ่อเตะหดฝาเฮียน เตะหดฝาโอ่ง
อืม อืม
อยากได้เงินไปซื้ออีหยังก็บูจักล่ะครับ
อืม
ก็ซื้อยาเสพติดแน่ซื้อเหล้าซื้อยาไปตามภาษาวัยรุ่น
อืม
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงต้องคิดฮอด คุณพ่อแม่ต้องเอาไว้เหนือหัว
บัดขึ้นได้แล้วนี่จังขึ้นน้ำในผู้ลังคนน่ะ
ครับ คิดได้แล้วจนพ่อแม่ตายไปยังคิดน้ำ
อืมตายจังขึ้นน้ำ
ครับ
จังหูจักว่าเพิ่นมีบุญมีคุณ แท้ที่จริงควรสิหูจัก ตั้งแต่เล่าบ่ทันตาย ควรสิตอบบุญแทนคุณเล่าตั้งแต่มีชีวิตอยู่บ่มันเล่าตายแล้วจังหาผ้าเขาวสู่เรากิน
ก็ เขาว่าหนูกินม่อนจังเห็นคุณแมว
อืม
ลูกแขนแอวจังเห็นคุณพ่อแม่
อืม
หนูนี่ กินม่อน จังหูจักว่าแมวบักที่เขาเลี้ยงไว้มันมีประโยชน์
มันสิกัดหนู
มันก็จะกินหนูเนาะ
อ่า
ลูกแขนแอวได้ลูกแล้วจังเห็นคุณพ่อแม่น้ำตาไหล
จังคือพอ พอคุณแม่ อืม
พ่อแม่บ่อยู่ให้เห็นบ่อยู่ให้กราบแล้ว
อืม อืม
อันนี้ครับมันเป็นความจริงในสังคมปัจจุบันเด้
อืม
เพราะฉะนั้นลูกหลานเอ้ยอย่าหลงละเมอเพ้อโพกหลาย อันนี้เขาจัดเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งนะว่าลูกหลานก็ได้ แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยอยู่แถวจตุรมิตรเนี่ยเอออยู่จตุรพักษ์พิมานเว้ยจตุรมิตรอยู่ขอนแก่นอยู่หนองคายเบิ่งรายการผญาภาษิตของผู้เวียงอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม เพิ่นสิ ครับ ประมาณ ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ
ก็ขอฝากไว้ด้วยครับเด้อเพิ่นว่าอันหนึงหากคุณพอพอหักจุติแล้วมรณะลดสัว
ครับ
คุณพ่อเลี้ยงแต่น้อย ให้ย่อขึ้นใส่หัวครับพอกันไหมครับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผญาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบาน มวลซืน